อยู่กับลุงและ ST เช่นเดิมนะครับ ลุงมีขนมจากประเทศ อังกฤษมาให้ดูนะครับ จากเมืองแมนเชสเตอร์ส่งตรงมาหา ST เลยนะครับ เป็นญาติของ ST ที่อยู่ที่นู่นนะฮะ ชื่อขนม Bassett Jelly Babies Berry Mix นะครับ เขาบอกตรงนี้ว่า natural color and flavors รสและสีธรรมชาตินะครับ ตรงนี้บอกอีกว่า contains fruit juice มีส่วนผสมที่แบบเป็นน้ำผลไม้อยู่ข้างใน Jelly Baby นะฮะสำหรับตัว Jelly Baby Berry Mix นี้มี 3 ตัวนะครับ ก็คือมี Brilliant Big Heart และ Baby Bunny นะครับ Baby Bunny นั่นเอง เรามาดูรูปร่างหน้าตาของตัว Jelly Baby ว่าเป็นอย่างไร ลุงแกะเลยนะครับ ST ชอบสีอะไรทายนะ นึกในใจว่ามีสีอะไรบ้างทายสิ ยังไม่เห็นใช่ไหม แล้วลุงแอบดูกัน ST ยังไม่เห็น อุ้ยทำไมรูปร่างหน้าตาเขาเป็นอย่างเงี้ย เทออกมาดูหน่อยนิดนึง นี่นะครับ ตัว Jelly Baby ทั้งหมด 190 กรัมนะครับ ที่เขียนข้างกล่อง
สีดำสีชมพูสีดำสีชมพูสีดำ
นั่นแหละ เรามาดูกันว่าสีแดงหายไปไหน เขาบอกมีสามสีใช่ไหม มีชมพูออกสีดำแล้วก็สีแดงนะฮะ ซึ่งดูๆไปก็ปนมาแล้วล่ะครับ ต่างกันนิดเดียวดูแทบไม่ออกว่าสีแดงเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะบีข้างในดูสีดำก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อ๋อ ST กัดแล้วก็โยนลงมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ตัว Jelly Baby ข้างในจะ ยืดหนืดๆออกมานะฮะ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ หน้าตาเขาเต็มๆเป็นอย่างนี้ไม่มีตัวการ์ตูนเด็กเท่าไหร่นะ ก็หวานอร่อยดีนะครับ ลุงชิมแล้ว ถือว่า เป็นขนมที่ อร่อยผ่านเลย นี่ครับหน้าตาเขา ดูไปดูมาเหมือนมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูใกล้ๆนิดนึงนะฮะ ไม่ซูมให้เลยอ่ะ โอเคเห็นแล้วนี่หน้าตาเขาเหมือนมนุษย์ต่างดาวเล็กน้อย ก็เป็นเบบี้อย่างที่ว่านะครับ โอเคแล้วเราพบกันใหม่กับการรีวิวของเล่นของเล่น <laughs> ขนมของกินชิ้นต่อๆไปนะครับนะฮะ เดี๋ยวดูไส้ข้างในนิดนึง สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ